เอส แอล พี ครับ บริษัทสาลี่พรินติ้งจำกัดมหาชน เอส แอล พี ทำอะไรใช่ไหม ดู fact sheet ก่อน ตัวนี้ไม่เคยอัพ สินค้าอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์เหรอ ลักษณะธุรกิจดำเนินธุรกิจรับผลิตฉลากสินค้าและงานพิมพ์คุณภาพสูง อ๋อ พวกฉลากสินค้าที่ที่ติดอยู่กับขวด อ่า ของสินค้าใช่ไหม ผู้ถือหุ้นรายใหญ่สาลี่ครับ รายย่อยถือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเค รายใหญ่เป็นบริษัทสาลี่อุตสาหกรรมจำกัดมหาชนครับ ถือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ นะครับ รายที่สองก็เป็นบริษัทครับ แต่ถือยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คนที่สาม สี่ ห้า ก็เป็นบุคคล เป็นบุคคลนะครับ ก็น่าจะกลุ่มบริหารและครอบครัวเขานะครับ ไทย ดี วี อาร์ ก็อยู่นะ ไทย ดี วี อาร์ ก็อยู่นะครับ ถือว่าถือเยอะอยู่นะนะครับ บริษัทสุดท้ายก็เป็น วี ไอ วี Holding ครับ นับนับดูแล้วเนี่ย กลุ่มบริษัทในเครือถือเยอะครับ สาม บริษัทเลยนะครับ ก็มีบุคคลอยู่บ้างครับ ก็เป็นกลุ่มผู้บริหารกรรมการผู้จัดการและก็มีส่วนของในครอบครัวเขาด้วยครับ เป็นเรื่องปกติของบริษัทเนาะนะครับ อืม แต่กลุ่มบริษัทย่อยถือเยอะดีนะครับ แล้วก็มีรายใหญ่เป็นสาลี่อุตสาหกรรมจำกัดมหาชนถือว่าดีครับ รายย่อยถือน้อยด้วย มีไทย ดี วี อาร์ อยู่ด้วยนะครับ ลองไปดูสิ่งสำคัญกันคืองบการเงินของ เอส แอล พี สาลี่ สาลี่นะครับ กำไรสุทธิ สามสิบ ล้าน ลบ สี่สิบสอง ล้าน ลบ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ลบ สามสิบเจ็ด ล้านครับ มุมมองกำไรตั้งแต่ปีโควิดมาเนี่ย ตั้งแต่ หกสอง หกสาม หกสี่ ขาดทุนตลอด มุมมองด้านงบการเงินเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ แต่มุมมองหนี้สินหรือสินทรัพย์เนี่ย หนี้สิน หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้าน สินทรัพย์รวม เก้าร้อยหกสิบสาม ล้าน หนี้น้อย หนี้น้อยนะครับ หนี้น้อยถ้าเทียบกับสินทรัพย์รวมครับ แต่ถ้าเทียบหนี้สินจากปี หกหนึ่ง มา หนี้เพิ่มขึ้นนะ บอกก่อน หนี้เพิ่มขึ้นนะครับ และถ้าเทียบสินทรัพย์จากปี หกหนึ่ง มา สินทรัพย์ก็ลดลงนะ อืม แล้วก็หนี้เพิ่มขึ้นครับ ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อืม แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ไอ้ดูไม่ค่อยดีตรงกำไรสุทธิขาดทุนมากกว่านะครับ อาร์ อี อาร์ เอ ก็ยังลบครับ เพราะว่ากำไรสุทธิยังลบเนาะ ปันผลก็เคยมีครับ ก็เคยมีนะครับ แต่ก็ พอเริ่มปี หกสาม เริ่มธุรกิจแบบกำไรสุทธิไม่ค่อยดีเงี้ย เขาก็ยังไม่จ่ายปันผลนะนะครับ ลองไปดูกันว่าสมัยที่เขาจ่ายปันผลเนี่ย เขาจ่ายเท่าไหร่ ดูที่สิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นของ เอส แอล พี ครับ ที่เคยจ่ายเยอะอยู่นะ หุ้นสตังค์นะเนี่ย เอส แอล พี เป็นหุ้นสตังค์นะครับ ก็จ่ายเยอะอยู่นะ อืม สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกราฟ เอส แอล พี กันว่ามุมมองด้านงบการเงินเนี่ยมันยังไม่ค่อยดี มุมมองมันยังไม่กลับมานะครับ อืม แต่นี่อะน้อยใช่นะครับ ดูว่ากราฟได้เปรียบหรือเปล่า เอส แอล พี ครับ ดูกราฟ เอส แอล พี ครับ ราคาปัจจุบัน แปดสิบเจ็ด ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน เก้าสิบเอ็ด ตังค์ ดูกราฟ เอส แอล พี ครับ ราคาปัจจุบัน แปดสิบเจ็ด ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน เก้าสิบเอ็ด ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น สองร้อย วัน มุมมองเป็น ลงถูกไหม เป็นลงนะนะครับ รอบหุ้นภาพใหญ่ของ เอส แอล พี เอส แอล พี เป็นหุ้นเก่า เข้าตลาดตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับ ก็ไม่ถือว่าเก่ามากนะนะครับ แพงของ เอส แอล พี เหรอ ประมาณ สาม บาทอะ ประมาณ สาม บาทนะครับ ถูกของ เอส แอล พี ใช่ไหม เป็นเศษสตังค์ รอบหุ้นจากแพง สาม บาทลงมาถูกและถูกกำลังจะไปแพง ถูกไหมนะครับ ถูกกำลังจะไปแพงนะ จากเศษสตังค์เนี่ยเขาเคยชูดสูงถึงประมาณบาท สามสิบห้า แล้วย่อตัว แจ่มเลย แจ่มเลย ถ้าไม่ย่อจะวางแผนเข้ายังไงถูกไหมนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ เทน เทน เช็คเทนก่อน เทน เป็นขาลงใน day ใช่ครับ แต่รอบหุ้น รอบหุ้นภาพใหญ่เป็นถูกไปแพง สามารถลงทุนในระยะยาวได้ แต่ ปั้นพอร์ตได้ไหม คุณไปเทียบเปรียบเทียบงบการเงินที่เราคุยกันไปเมื่อกี้มาว่า จากร้อยคะแนนคุณให้ถึงเจ็ดสิบหรือเปล่า นะครับ ถ้าไม่ให้ถึงเจ็ดสิบ คุณต้องทำเป็นแผนเก็งกำไรนะครับ ปรับเป็น day ย่อกลับ เอส แอล พี ปรับฐาน สามสิบสอง ตังต้นเทนจ๋าของ เอส แอล พี โอ้ ต้นเทนจ๋าแคบมาก ต้นเทนจ๋าของ เอส แอล พี อยู่ประมาณ สามสิบแปด สตางค์ถึง ห้าสิบ ตังค์ คำถามคือ แปดสิบเจ็ด สตางค์ปั้นได้ไหม ส่วนตัวผมนะ เอาแนวคิดผมนะ ไม่ปั้น เพราะมันไม่ได้อยู่โซนต้นเทนจ๋านะครับ ก็วางแผนเป็นเทรดเก็งกำไรไปนะครับ รอบหุ้นกรอบปัจจุบัน กรอบปัจจุบันของ เอส แอล พี กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันอีกรอบครับ กรอบปัจจุบันของ เอส แอล พี กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันดูค่าแน่นอนครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันบาทสามสิบห้าแนวรับในกรอบปัจจุบัน เจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ผมว่าตรงเนี้ย มันจุด stop loss ต่ำความเสี่ยงต่ำนะครับ ครึ่งทางบาทหกตังค์ใช่ไหม ซึ่งแน่นอนราคาตอนนี้แปดสิบเจ็ดสตางค์อยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้บาทหกตังค์ถึงเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือบาทหกตังค์ถึงบาทสามสิบห้าสตางค์แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ แปดสิบสี่สตางค์แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับเก้าสิบเอ็ดสตางค์ซึ่งแน่นอนวันเนี้ย วันเนี้ยนะ ผมดู volume ก่อน volume เมื่อวาน volume เมื่อวานสามล้านยังยังยังไม่จุดพลุยังไม่จุดพลุนะครับมีโอกาสย่อพักตัวได้นะครับแต่ถ้าวันนี้แต่ถ้าวันนี้ไม่หลุดแปดสิบสี่ตังค์แล้วเบรกเก้าสิบเอ็ดตังค์ขึ้นไปยืนเหนือเก้าสิบเอ็ดตังค์ได้มุมมองจะกลับไปเทรนขาขึ้นอีกหนึ่งรอบนะนะครับ แนวรับแรกบาทแปดสิบสี่ แนวต้านแรกเก้าสิบเอ็ดตังค์นะครับ แนวรับแรกแปดสิบสี่สตางค์แนวต้านแรกเก้าสิบเอ็ดสตางค์แนวรับถัดมา แปดสิบตังค์ห้ามหลุดใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝาไปเลย โอเคไหม ก็แปลว่าจุดเสี่ยงเราเนี่ย ไม่กี่สตางค์ถูกไหมนะครับแนวต้านแรกเก้าสิบเอ็ดสตางค์แนวต้านถัดไป เก้าสิบหกสตางค์ แนวต้านถัดไป หนึ่งบาท แนวต้านถัดไปบาทหกตังค์ มุมมองผมช่วงหนึ่งบาทถึงบาทหกตังค์มุมมองต้องย่อ มุมมองมีย่อแน่นอนเพราะผ่านตรงนี้น่าจะยาก แท่งเทียนเรียงตัวกันแนวนอนเป็นแนวต้านสำคัญแนวต้านหนึ่งที่ควรจะเคารพแล้วย่อก่อนนะครับย่อมาย่อมาชนหนึ่งบาทกับบาทหกตังค์ กลับตัวรับพักตัวอยู่ได้ในช่วงแปดสิบสี่ตังค์แปดสิบห้าตังค์กลับตัวเบรกค่ากลางอีกหนึ่งรอบเบรกหนึ่งบาทเบรกหนึ่งบาทหกตังค์อีกหนึ่งรอบแนวต้านถัดไป บาทสิบเอ็ดตังค์ ตรงนี้ดีกว่าบาทสิบสามตังค์เห็นชัดกว่านะครับ แนวต้านถัดไป บาทยี่สิบตังค์โซนนี้เป็นโซนเริ่มขายแล้วนะนะครับ แนวต้านถัดไป บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ เอส แอล พี บาท สามสิบห้า สตางค์ครับ ตัวนี้ทำเป็นเล่นรอบเก็งกำไรนะ เอส แอล พี นะครับ เอส แอล พี ทำเป็นเล่นรอบเก็งกำไร pattern เก็งกำไรก็มาหน่อย เข่าเอ็นเราจะอยู่ที่ แปดสิบ ตังค์ ไม่อยากให้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตังค์ เพราะถ้าหลุด แปดสิบ ตังค์เนี่ยมันจะไหลลงแรงนะครับ Buy Sell สรุปแผนเล่นรอบเก็งกำไรสารี เอส แอล พี แนวรับแรก แปดสิบสี่ ตังค์ แนวรับหลังพิงฝา แปดสิบ ตังค์ จุด stop loss มี สอง จุดคือ แปดสิบ ตังค์กับ แปดสิบสี่ ตังค์ โอเคไหมนะครับ แนวต้านแรก เก้าสิบเอ็ด ตังค์ volume เมื่อวาน สาม ล้านยังไม่เยอะเท่าไหร่ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แนวต้านถัดไป เก้าสิบหก ตังค์ หนึ่ง บาท และบาท หก ตังค์ มุมมองในโซน หนึ่ง บาท ถึงบาท หก ตังค์ มุมมองอาจจะมีย่อก่อน ชนบาท หนึ่ง ตังค์ ชนบาท หก ตังค์ ชน หนึ่ง บาท มุมมองย่อย่อมาไม่ควรหลุด แปดสิบสี่ ถึง แปดสิบห้า สตางค์ นี่ลึกแล้วนะ นี่ลึกแล้วนะ นะครับ พักตัวเพื่อขึ้นต่อได้ เบรก เก้าสิบ ตังค์ได้อีกรอบ เบรก หนึ่ง บาทได้อีกรอบ ผ่านค่ากลางบาท หก ตังค์ได้อีกรอบ แนวต้านถัดไปครับ บาท สิบสาม ตังค์ บาท ยี่สิบ ตังค์ บาท ยี่สิบเก้า ตังค์ และแนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ เอส แอล พี คือบาท สามสิบห้า สตางค์ครับ วาด pattern ขึ้นย่อให้ดู ฐานอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตังค์นะครับ ถ้าวันนี้นะ ถ้าวันนี้เปิดเขียว แล้วดันต่อผ่าน เก้าสิบเอ็ด ตังค์ มุมมองหุ้นตัวนี้วิ่งขึ้นได้แรงนะ คุณดูนะ หุ้นตัวนี้วิ่งขึ้นได้แรงนะครับ เขาเป็นหุ้นสตังค์เขาวิ่งขึ้นได้แรงครับ ปกติปกติ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม กลางกลาง แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หุ้นสตังค์เขาวิ่งได้นะ ถ้า volume เข้าเนี่ย ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เขาทำได้นะครับ อย่าลืมล็อกกำไรแล้วกันนะครับ จาก เจ็ดสิบเจ็ด ตังค์ วันนี้ผ่าน เก้าสิบเอ็ด สตางค์ได้ การ test การ test ประมาณบาทถึงบาท หก ตังค์เป็นไปได้ ถ้า volume เข้า ถ้า volume เข้า แล้วย่อลงมา ถ้าเอาสวยไม่ควรหลุด เก้าสิบ ตังค์ แต่ถ้าย่อฉลับแบบดุๆหน่อย ในแบบหุ้นสตังค์ ย่อฉลับแบบดุๆอาจจะลงมาโซนอยู่แถวนี้ ไม่หลุด แปดสิบสี่ ตังค์ ไม่หลุด เก้าสิบห้า ตังค์ มุมมองพักตัวเพื่อขึ้นต่อ ถ้าพักตัวตรง แปดสิบสี่ แปดสิบห้า ตังค์ แล้ววันถัดไปหรืออาทิตย์ถัดไปเริ่มเบรก เก้าสิบ ตังค์ได้ การพักตัวจบแล้วนะครับ มุมมองขึ้นต่อผ่านค่ากลางได้ ผ่าน หนึ่ง บาทได้ ผมมองประมาณนี้ ประมาณบาทยี่สิบตังค์ประมาณนี้นะนะครับแต่ถ้าแบบ volume แรงๆเนี่ยก็อาจจะไป test แบบบาทยี่สิบห้าบาทยี่สิบเก้าตังค์ได้เช่นกันนะครับคุณก็ต้องดูหน้างานตรงนั้นด้วยเพราะว่า คือเขาขึ้นแรงเห็นไหม เขาขึ้นแรงเขาก็ย่อแรงเหมือนกันนะนะครับของ เอส แอล พี นะครับระวังนะระวังตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ระวังตรงหนึ่งบาทกับบาทหกตังค์นะครับอาจจะมีย่อก่อนถ้าถ้าวันนี้ขึ้นต่อนะถ้าวันนี้ขึ้นต่อนะครับ ว่ายดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ ชนแบบนี้ย่อมาก็เนี่ยไม่ควรหลุดไปสี่ แปดสิบห้าตังค์กำลังดีนะครับ แล้วพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้นะครับ ก็มองมองแถวๆจากถ้าเกิดผ่านบาทหกตังค์ได้มุมมองก็จะประมาณบาทยี่สิบเลขกลมๆประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มองไกลเท่าไหร่เพราะว่าแนวต้านมันอยู่บาทสามสิบห้าแล้วอะอืมแล้วหุ้นอย่างเงี้ยมันซิ่งซิ่ง ซิ่งซิ่ง volume เข้านะครับคือมันจะไวมันจะไวเห็นไหมคุณดูเนี่ย ยิงแท่งเขียวนี้อีกแท่งหนึ่งเป็นโอ้โห แรงขายเลยนะครับอืมระวังตรงนี้ด้วยนะครับ คุณดูแพท pattern กลับตัวสั้นๆไหม กลับตัวสั้นๆนะ คุณมองแบบนี้ คุณมองแค่นี้ ถ้าสมมุติวันนี้ไม่ผ่านเก้าสิบเอ็ดตังค์ แผนสองแผนสองถ้าสมมุติวันนี้ไม่ผ่านเก้าสิบเอ็ดตังค์ กลับตัวสั้นๆแนวต้านเก้าสิบเอ็ดตังค์ แนวรับเจ็ดสิบเจ็ดตังค์ถูกไหมนะครับ ย่อมาตรงไหนมองกลับตัวเออเอางี้ดีกว่าย่อมาตรงไหนมองกลับตัวถูกไหม แป๊บหนึ่งนะครับ มันอาจจะมองไม่เห็นแล้วต้องลบเลือดลูกศรก่อนย่อมาตรงไหนมองกลับตัวใช่ปะ อ่าประมาณนี้นะครับ ย่อมาตรงไหนมองกลับตัวอ่าเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะ ย่อมาตรงไหนมองกลับตัวย่อมาแปดสิบสี่ตังกับแปดสิบสองตังห้ามหลุด นี่ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับลบไฟโบออกไปนะครับนี่ดู pattern การย่อนะ นี่ครับผมตีให้แล้วนะ pattern การย่อครับ ย่อมาไม่ควรหลุดแปดสิบสองกับแปดสิบสี่ตัง แผนแผนถ้าวันนี้เปิดแดง ไม่ผ่านเก้าสิบเอ็ดตังไม่เปิดเขียวมุมมองอาจจะมีการพักตัวแถวแถวแปดสิบสองกับแปดสิบสี่ตังได้ แล้วดูว่าเขาพักตัวอยู่ไหมถ้าพักตัวอยู่แปดสิบสองตังกับแปดสิบสี่ตังได้ จะมีโอกาสเป็น pattern กลับตัวประมาณนี้ ไม่ผ่าน ย่อ ย่อเสร็จนะครับ ย่อเสร็จมาแถว แปดสิบสอง แปดสิบสี่ ตังค์แล้วภายในวีคนั้น หรือวันถัดไปหรือ สอง วันถัดไปเริ่มเบรก แปดสิบเจ็ด ตังค์ แปดสิบแปด ตังค์แปลว่าพักตัวตรง แปดสิบสอง กับ แปดสิบสี่ ตังค์เนี่ย ตรงนี้พักตัวเพื่อขึ้นต่อแล้ว ขึ้นไปไหนใช่ไหม ขึ้นไปไหนใช่ไหม มุมมองผมนะ ต้องไปเทสตรงนี้ แถวแถวโซน หนึ่ง บาทกับบาท หก ตังค์ก่อน ก่อนนะครับ ถ้าเทสตรงนี้ เทสตรงนี้แล้วย่อ คือถึงถึงบาทหนึ่งแล้วก็บาทหกตังค์แล้วย่อนะครับ ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุด เก้าสิบเอ็ด สตังค์ เก้าสิบเอ็ด สตังค์นะ เดี๋ยวผมวาดให้ดู ตรงนี้ ขึ้นไปเทสตรงนี้นะครับ ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุด เก้าสิบเอ็ด ตังค์ครับ มุมมองจะเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้ แล้วถ้ากลับไปเบรก หนึ่ง บาทได้บาทหกตังค์ได้ครับ ก็โซนเดิมที่เรามองไว้ก็คือบาท ยี่สิบ กับบาท ยี่สิบห้า ประมาณนี้ครับ เอส แอล พี เดี๋ยวว่าให้ดูอีกหนึ่งรอบครับ จากฐาน เจ็ดสิบเจ็ด ตังค์ขึ้นไปชน ขึ้นไปชน เก้าสิบเอ็ด ตังค์อาจจะมีย่อสมมุติวันนี้ไม่ผ่าน เก้าสิบเอ็ด ตังค์แล้วเปิดแดงอาจจะมีย่อย่อลงมาพักตัว ไม่หลุด แปดสิบสอง ตังค์ไม่หลุด แปดสิบสี่ ตังค์แล้วพักตัวกลับไปเบรกได้มุมมองจะมองประมาณแถวแถว หนึ่ง บาทถึงบาท หก ตังค์ลงมาพักตัวอีกหนึ่งรอบไม่หลุด เก้าสิบเอ็ด ตังค์พักตัวได้แล้วกลับไปเบรก หนึ่ง บาทได้มุมมองการขึ้นจะอยู่ประมาณบาท ยี่สิบ ถึงบาท ยี่สิบห้า สตางค์ครับ เอส แอล พี ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมเออนะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยแอดไลน์คุยกันนะครับ นะครับ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชี ผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิกหรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรกที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ทีเฟก นะครับ อืม นะครับ